รวม 60 รายชื่อ ปราสาทหินโบราณ ของคนไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 46 แห่ง 1. ปราสาทตาเมือนธม สุรินทร์ 2. ปราสาทตาเมือนโต๊ด สุรินทร์ 3. ปราสาทตาเมือน สุรินทร์ 4. ปราสาทตาควาย สุรินทร์ 5. ปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทระแงง สุรินทร์ 6. ปราสาทบ้านพลวง สุรินทร์ 7. ปราสาทยายเหงา สุรินทร์ 8. ปราสาทช่างปี่ สุรินทร์ 9. ปราสาทหมื่นศรีน้อย สุรินทร์ 10. ปราสาทบ้านไพล สุรินทร์ 11. ปราสาทหินบ้านปราสาท สุรินทร์ 12. ปราสาทโดนตวน ศรีสะเกษ 13. ปราสาทสะกำแพงใหญ่ ศรีสะเกษ 14. ปราสาทสะกำแพงน้อย ศรีสะเกษ 15. ปราสาทหินวัดปรางกู่ ศรีสะเกษ 16. ปราสาทบ้านสมอ ศรีสะเกษ 17. ปราสาทตำหนักไทร ปราสาททามจาน ศรีสะเกษ 18. ปราสาทหินพิมาย นครราชสีมา 19. ปราสาทพนมวัน นครราชสีมา 20. ปราสาทเมืองแขก นครราชสีมา 21. ปราสาทโนนกู่ นครราชสีมา 22. ปรางเมืองเก่า นครราชสีมา 23. กู่เกษม นครราชสีมา 24. อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง บุรีรัมย์ 25. ปราสาทเมืองต่ำ บุรีรัมย์ 26. กลุ่มปราสาทบ้านบุ บุรีรัมย์ 27. ปราสาทกู่สวนแตง บุรีรัมย์ 28. ปราสาทหนองหอง บุรีรัมย์ 29. กุฏิฤาษีหนองเยือง บุรีรัมย์ 30. ปราสาทปลายบัตร บุรีรัมย์ 31. ปราสาทโคกงิ้ว บุรีรัมย์ 32. ปราสาทหนองกง บุรีรัมย์ 33. ปราสาททมอ บุรีรัมย์ 34. ปราสาทเปือยน้อย ขอนแก่น 35. กู่แก้ว ขอนแก่น 36. กู่ประภาชัย กู่บ้านนาคำน้อย ขอนแก่น 37. ปรางกู่หรือปราสาทหนองกู่ ร้อยเอ็ด 38. กู่กาสิง ร้อยเอ็ด 39. กู่โพนระฆังและกู่โพนวิทย์ ร้อยเอ็ด 40. พระธาตุนารายณ์เจงเวง สกลนคร 41. พระธาตุภูเพก สกลนคร 42. พระธาตุดุม สกลนคร 43. ปรางกู่ ชัยภูมิ 44. กู่แดนเมือง ชัยภูมิ 45. ปราสาทบ้านเบน อุบลราชธานี 46. ปราสาททองหลาง อุบลราชธานี ภาคตะวันออก 3 แห่ง 47. ปราสาทสะดกกอกถม สระแก้ว 48. ปราสาทเขาโล้น สระแก้ว 49. ปราสาทเมืองไผ่ สระแก้ว ภาคกลาง 5 แห่ง 50. พระปรางสามยอด ลพบุรี 51. ปรางแขก ลพบุรี 52. ศาลพระการ เดิมคือเทวสถาน ลพบุรี 53. วัดนครโกษา ลพบุรี 54. วัดหน้าพระธาตุ สิงห์บุรี ภาคตะวันตก 2 แห่ง 55. อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ กาญจนบุรี 56. วัดกำแพงแลง เพชรบุรี ภาคเหนือ 4 แห่ง 57. ศาลตาผาแดง สุโขทัย 58. วัดพระพายหลวง สุโขทัย 59. วัดศรีสวาย สุโขทัย 60. เมืองเก่าพิจิตร พิจิตร